สวัสดีครับใน YouTube นะวันนี้ผมก็จะมาสอนการเออการเติมเงินเบื้องต้นของเออ เซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟเออ Mc SVHGB นะฮะซึ่งเป็นเซิร์ฟของ ใครไม่รู้นะ
สอง
ใครไม่รู้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ channel ของเขาไว้ให้นะฮะ เขาเนี่ยฮะ
ก็
มันจะมี อุ้ยกำเข้า
เซิร์ฟเวอร์
พี บี เข้าเข้า พี บี อยู่ อ่ะ นะฮะ เนี่ย ก็จะมีตามราคาของนะฮะ อย่างสมมุติ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง Server ไอ พี สองเจ็ด
ว่า
สองห้าสี่ จุด
ขั้นต่ำ
หกสามจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด อย่างนี้นะฮะ เอาละนะฮะ
โดเนท
แล้วถ้าเนี่ยเราจะดาวน์โหลดเนี่ยฮะ เราก็ต้องกดตรงนี้นะ ดาวน์โหลด Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสอง by เอส เค วี นะฮะ ก็คือเขาจะยืมของ เอส เค วีมานะ
วีคอยสองร้อยห้าสิบ
ส่วนการเติมเงินก็เข้ามาดู
ซูเปอร์วี
เติมเงินนี่ก็แบบนี้นะฮะ
ไอ พี สามร้อย คือห้าร้อย
สามารถเติมเงินได้นะ ตามปกติเลยนะครับ
ก็
แล้วก็ใส่ได้นะฮะ อะไรเรียบร้อย ให้เรียบร้อยซะ อุ้ยกำ
เรียกมาตายอ๋อก็คือ
เดี๋ยวจะ
วี ไอ พี กับ Super วี
ถ่าย พีวีนะฮะ
ไอพี ก็เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแค่ว่า
YouTube นะฮะ ก็เป็นช่องของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวนะ
เป็นถาวรแล้วก็
ผมว่าเว็บเนี่ยก็ทำได้ดีใช้ได้เลย
เพียงแค่เสกของไม่ได้เท่านั้นนะ
ก็จะมีแชทเชิดอะไรได้นะฮะ
ไม่มี โอ พี แต่ว่าทำ
นะ พิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะฮะ พิมพ์ไม่ว่าเราจะเล่นเล่นยังไงนะฮะ แล้วก็
ดาบ
เราจะไม่ว่าเราจะเกรียนหรือเขาทำอะไรกันเนี่ย
เพชร
ใครทักมาอีกวะ
เซตที่หนึ่ง
หืม ปิดละ
เพชร
เรียบร้อย
นู
นะครับ เอาละ
ก็คือมีดาบ
ก็พิมพ์ไป จุดจุดจุด
สามร้อยนู
อะไรกันเหรอ
นะก็เซตสอง เอาเพชรสองร้อยห้าสิบนูนะครับ
จัดอังกฤษครับ
ก็คือเอาเพชรทั้งหมดเลยมีราคา เซตสามดาบเพชรก่อนเพชร
เดี๋ยวโดนเตะครับรีบขึ้นแล้ว เอาละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ คลิปน่าจะมาหนึ่งนาทีนะ
เฮ้ยพูดผิด ก่อเพชรธนูแล้วก็
เอาละสวัสดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ